ศรัทธาสี่ ฉันภัตตาหารเพลแล้วทั้งลูกศิษย์และอาจารย์มีเวลาพักผ่อนประมาณชั่วโมงเศษ จึงไม่มี รูปใดที่จะไม่งีบเอาแรง เพราะอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติว่า พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน พระวัดป่ามะม่วงที่ไม่จำวัดในตอนกลางวันเห็นจะมีแต่ ท่านสมภารรูปเดียวเท่านั้น อย่าว่าแต่จะไม่จำวัดตอนกลางวันเลยถึงกลางคืนท่านก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้พักผ่อนหลับนอน บรรดาพระลูกวัดต่างก็พากันฉงนสนเท่ ที่สมภารเจ้าวัดไม่ค่อยได้ฉันภัตตาหารแล้วก็ไม่ค่อยได้จำวัด จะว่าไปแล้วเรื่องกินกับนอนนั้นสำคัญมากสำหรับปุถุชนคนเดินดินทั้งหลาย ในหมู่สงฆ์เรื่องนี้อาจจะลดความสำคัญลงไปด้วยมีพระวินัยมาเป็นเครื่องตรวจสอบ ทว่ายังคงมีความสำคัญเนื่องด้วยภิกษุส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นพระปุถุชน ที่จะเป็นพระอริยบุคคล เช่นท่านสมภารนั้นหายากเต็มที ด้วยเหตุนี้สงฆ์ก็ดีคฤหัสถ์ก็ดี เมื่อได้มาเห็นจริวัตรของท่านพระครูแล้ว ต่างพากันคิดว่าท่านเป็นพระอริยบุคคล ซึ่งในความเป็นจริงไม่มีผู้ใดรู้ชัดแน่ว่าท่านเป็นหรือไม่ โดยมิใช่วิสัยที่จะรู้ได้ เพียงแต่คาดเดากันไปเท่านั้น เสียงระฆังบอกเวลาเข้าเรียนภาคบ่ายดังขึ้น พระมหาบุญยังไม่อยากตื่นหากก็ต้องฝืนใจ เอาไว้สึกแล้วค่อยนอนให้สบายไปเลย ท่านปลอบใจตัวเองแล้วลุกขึ้นล้างหน้า ครองผ้าเรียบร้อยก่อนที่จะเดินไปยังโบสถ์ซึ่งธรรมดาพระลูกศิษย์นั่งรออยู่ พระลูกศิษย์ก็พากันกราบพระอาจารย์จากนั้นการเรียนภาคบ่ายก็เริ่มขึ้น ภาษาบาลีนั้น ถ้าเราเรียนอย่างตั้งอกตั้งใจจนถึงขั้นรู้อย่างลึกซึ้งแล้วจะพบว่าน่าสนใจมากเป็นภาษาที่มีหลักเกณฑ์ค่อนข้างแน่นอนตายตัวกว่าภาษาอื่นๆยกตัวอย่างเช่นภาษาบาลีในหลักตัวสะกดตัวตามเพราะฉะนั้นคำว่าวัฏฐะ ซึ่งแปลว่าเจริญนั้น ถ้าเขียนเป็นวัฏฐะ ก็ผิดหลักตัวสะกดตัวตาม ไหนพระขจรออกมาเขียนบนกระดานดำซิว่าพยัญชนะที่อยู่วรรคเดียวกันกับ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่ามีอะไรบ้าง พระขจรจึงออกไปเขียนบนกระดานดำดังนี้ ตอปตัก ทอฐาน ทอนางมนโททอผู้เฒ่านอนเนน อาจารย์บอกให้ลูกศิษย์ทุกรูปอ่าน พร้อมกันว่า ตะทะทะทะนะ ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยจะออกเสียงเป็น ตอทอทอทอนอ พูดถึงคำว่าวัฏฐะ ผมมีเรื่องขำๆจะเล่าให้ท่านฟัง เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ถ้าใครไม่อยากฟังขอให้ยกมือขึ้น มีผู้ยกมืออยู่รูปเดียวคือพระบัวขาบ พระมหาบุญจึงพูดอีกว่าเอาละ รูปใดอยากฟังให้ยกมือขึ้น ปรากฏว่ายกมือทุกรูป รวมทั้งพระบัวขาบ พระอาจารย์ค้านที่จะต่อปากต่อคำกับภิกษุหัวดื้อจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องของท่าน เมื่อเดือนที่แล้วท่านสมภารกับผมได้รับนิมนต์ไปงานทำบุญวันเกิดของคหบดีผู้หนึ่งในตลาดสิงห์บุรี เขานิมนต์แต่แค่สองรูปเองเหรอครับ แบบนี้ก็ไม่ครบองค์สงฆ์ ถ้าจะให้ครบต้องนิมนต์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป พระบัวขาบแสดงภูมิรู้ อีกเจ็ดรูปเป็นพระวัดใกล้บ้านเขา พระมหาบุญตอบห้วนๆแล้ว แล้วยังไงอีกครับท่านอาอาอาจารย์ พระชนวนใคร่รู้ เขาก็ถวายเพลแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรม หลังจากที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็ให้พรบทมงคลจักรวาลน้อย มีรูปใดยังท่องบทนี้ไม่ได้ให้ยกมือขึ้น ไม่มีรูปใดยกมือเพราะต่างก็ท่องได้แล้ว พระบัวขาบรูปเดียวที่ยังท่องไม่ได้เพราะมัวแต่คอยจับผิดผู้อื่นอยู่ กระนั้นท่านก็ไม่ยอมยกมือด้วยไม่อยากเสียหน้า พระอาจารย์จึงเล่าต่อว่า ทีนี้พอสวดมนต์มาถึงอายุวัฒโก ธนวัฒโกสิริวัฒโก ยะสวัฒโกก็เกิดเรื่อง พวกท่านลองทายซิว่าเกิดเรื่องอะไร คนเมาเหล้าตีกันครับพระบุญชูตอบไม่ใช่ แม่ครัวตบกันครับ พระบัวเรียวตอบ ไม่ใช่ ท่านอาจารย์ท้องเสียกระทันหัน พระบัวขาบตอบโดยไม่ลงด้วยครับ โปรดอย่าแซงผม คราวนี้อาจารย์ทำหน้าทะมึงถึง ลูกศิษย์ก็เลยพากันเงียบไม่มีผู้ใดกล้าพูดตอบ ด้วยความอยากรู้เรื่องพระชนวนทนนิ่งอยู่ไม่ได้ จึงรวบรวมความกล้าแล้วถามเกิดเกิดเกิดอะไรครับท่านอาจารย์ พระมหาบุญนึกสงสารลูกศิษย์รูปนี้จึงตอบว่า เอาละ ถึงผมจะให้ท่านทายกันทุกรูปรับรองว่าไม่มีใครทายถูก ผมก็จะถือโอกาสเฉลยเสียเลย แต่ก่อนจะเฉลยขอให้พระชนวนออกไปเขียนบนกระดาน ตั้งแต่อายุวัฏโกจนถึงโหตุสัพพทา เขียนแบบบาลีนะ พระชนวนก็ลุกออกไปเขียนด้วยมือสั่นน้อยกว่าเมื่อก่อนดังนี้ อายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก พละวัฏโก วันณวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทา เอาละเขียนได้ถูกต้อง ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าของวันเกิดซึ่งเป็นคนจีนอายุราวเจ็ดสิบ พอพระสวดถึงยะสวัฏโกก็โบกไม้โบกมือบอกยุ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 กเลี้ยวนี่ พระก็ตกใจเลยหยุดสวด ท่านสมภารซึ่งนั่งหัวแถวก็ถามว่าให้หยุดทำไมล่ะโยมเท่าแก่ พระกำลังให้พร ไม่อยากได้พรหรือ หลานสาวแกซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็ถามว่า ท่านพระกำลังให้พรหรืออยู่นะอาแปะ แกก็เถียงว่า ให้พองอาแปะที่ไหนล่ะ อีให้พองแกอาโกต่างหาก แล้วจึงต่อว่าด้วยเสียงที่กำลังโกรธแกว่าอ้วกเป็นคงเลี้ยงข้าวพวกลือ ให้เงินพวกลือแต่ลือมาให้พองอาโกลือว่าอายุวักทโก ธนวักทโก ลือต้องให้พองใหม่ ท่านสมภารก็พยายามอธิบายว่าให้พรโยมเท่าแก่นั่นแหละแต่เป็นพรภาษาบาลี แกก็บอก ไม่ไล่ไม่ไล่ลือต้องเปียงไม้ ท่านสมภารก็ถามว่าเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ แกก็ว่าเปียงเป่งอายุวักทับแปะ ธนวักทับแปะ ไม่ว่าท่านสมภารจะอธิบายอย่างไรแกก็ไม่ยอมฟัง ในที่สุด ท่านก็เลยบอกเอาละ ตามใจโยมหน่อย เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม แล้วท่านก็นำสวดอายุวัฏแปะ ธนวัฏแปะ ไปจนจบ บรรดาพระใหม่ก็พากันหัวเราะคิกคิก พระบัวขาบนั้นถึงกับสวดอายุวัฏแปะธนวัฏแปะโดยเสียงที่ค่อนข้างดัง จนถูกพระอาจารย์ดุเอาว่า ที่เล่าเนี่ยไม่ใช่จะให้สวดผิดๆนะ ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าโยมเฒ่าแก่ชอบให้สวดบาลีเถื่อน ไม่ใช่บาลีที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ แล้วท่านสมภารทำไมถึงยอมใช้บาลีเถื่อนล่ะครับ พระบัวหลวงถามบ้าง ผมถามท่านตอนนั่งรถกลับวัด ท่านบอกว่า ใช้ได้ เห็นหนอตรวจสอบแล้ว ขืนไม่ยอมตามแก แกไม่ยอมให้กลับวัดเด็ดขาด แล้วท่านก็พูดกับผมว่า ท่านมาหาจำวัดเลยนะ คนบ้าอย่าถือ คนดื้ออย่าสอน คนจรอย่าคบ คนประจบอย่ารัก คนทักอย่านิ่ง คนจริงอย่านาย คนอายอย่าล้อ คนมาง้ออย่าโทษ อย่าโกรธเคือง นิยมยายผมสอนไว้ มีความหมายมากนะ คนบ้าอย่าไปถือ คนดื้ออย่าไปสอน พระอาจารย์มองไปยังลูกศิษย์ที่ชื่อพระบัวขาบ หากลูกศิษย์กลับยิ้มรับ ทำไม่รู้ไม่ชี้จนพระอาจารย์นึกกระอา ท่านอาจารย์ครับ ผมอยากฟังเรื่องพระจุลปันธกะ ที่ท่านอาจารย์เล่าค้างไว้เมื่อตอนเช้า พระชนวนทวงถามขึ้น ตกลงผมจะตั้งใจเล่าอยู่เหมือนกัน เอาละ ก่อนอื่นต้องเขียนคาถา เป็นหัวใจของเรื่อง ท่านเขียนลงบนกระดานดำดังนี้คเตสิคเตสิกิ่งกรณาคเตสิ อหังปิตังชนามิ ชานามิ จะเรียกว่าคาถากันขโมยก็ได้นะ เอาละทีนี้ผมจะเล่าถึงที่มาของคาถาบทนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระจุลปันธกะ ซึ่งหลังจากที่ท่านถูกพระมหาปันธกะ ผู้เป็นพี่ชายไล่ให้สึก ท่านก็ไม่ยอมสึก เพราะท่านศรัทธาและซาบซึ้งในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มาก จนไม่ต้องการจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์อีก วันหนึ่งหมอชีวก โกมารภัจได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสาวกไปฉันภัตตาหาร จึงขอให้พระมหาปันธกะช่วยนิมนต์พระภิกษุทุกรูป พระมหาปันธกะเว้นพระจุลปันธกะไว้รูปเดียว ด้วยเห็นว่าบวชเสียผ้าเหลือง ไม่มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ พระจุลปันธกะรู้สึกเสียใจอย่างใหญ่หลวง และตกลงใจที่จะสึก ขณะที่เดินออกจากวัดก็พบพระพุทธเจ้าระหว่างทาง พระพุทธองค์ทรงนำพระจุลปันธกะไปยังพระคันธกุฎีของพระองค์ และปลอบโยนให้สบายใจ จากนั้นทรงประทานผ้าขาวสะอาดผืนหนึ่งแก่ท่าน ตรัสว่าเธอจงนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่องคาถาว่าชโรหะระนัง พร้อมกับใช้มือลูบผ้าผืนนี้ไปมา พระจุลปันธกะปฏิบัติตามและสังเกตว่าเริ่มสกปรก ท่านสำรวมจิตเพ่งดูผ้าผืนนั้น และได้สัมผัสกับความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ในที่สุดท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ พระพุทธองค์ตรัสว่าเธอไม่ได้ปัญญาทึบเฉพาะในชาตินี้หรอกนะ ในอดีตชาติเธอก็ปัญญาทึบเหมือนกัน ในอรรถกถาเล่าไว้ว่าในอดีตชาติพระจุลปันธกะเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อถึงวัยศึกษาเล่าเรียนบิดาได้ส่งท่านไปเรียนยังมหาวิทยาลัยตักกศิลา ซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้น ท่านเป็นคนปัญญาทึบจึงเรียนไม่จบสักทีเพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนจบไปแล้วเพื่อนรุ่นน้องก็จบไปหลายรุ่นแต่ท่านก็ยังไม่จบ เรียกว่าเรียนจนเป็นปู่ตักกศิลา อาจารย์ก็รำคาญเลยให้ท่องคาถาตามที่ผมเขียนบนกระดานดำ ให้ท่องดังๆทุกครั้ง ที่นึกได้และบอกว่าเอาละเธอเรียนจบแล้ว ท่านก็กลับบ้าน ทางบ้านก็ดีใจที่ท่านเรียนจบ เลยฉลองกันใหญ่ ก็คง สั่งสุรามาดื่มกัน เลยเมาหลับกันทั้งบ้าน พอตีสองขโมยก็เข้าบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าขโมยเข้ามาท่านเองก็ไม่รู้แต่บังเอิญตื่นขึ้นมาท่องคเตสิคเตสิกิ่งกรณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ ซึ่งแปลว่าพยายามไปสิ พยายามไปสิ ท่านจะพยายามไปทำไมกันข้าพเจ้ารู้นะ ข้าพเจ้ารู้นะ ขโมยได้ยินก็หนีไปเลย ขณะนั้น พระราชาเสด็จมาสอดส่องดูแลความทุกข์สุขของราษฎร มาตอนตีสองเหรอครับ พระขจรถามขึ้น ถูกแล้วเพราะถ้าเสด็จมาตอนกลางวันก็จะไม่พบขโมย นี่ผมสันนิษฐานเอาเองนะ ขโมยต้องออกหากินในตอนกลางคืน แล้วพระราชาทรงได้ยินที่บัณฑิต หนุ่มท่องคาถาหรือเปล่าครับ นักเรียนรูปหนึ่งถาม ได้ยินสิพระองค์ทรงจำบ้านหลังนั้นไว้พอรุ่งเช้าก็รับสั่งให้ทหารนำตัวบัณฑิตหนุ่มไปเข้าเฝ้าและเรียกว่าอาจารย์ อันที่จริงบัณฑิตคนนี้ก็คงหน้าตาเหมาะสมที่จะเป็นอาจารย์เพราะเรียนจบจนแก่เป็นปู่ของมหาวิทยาลัยตกศิลา พระราชาตรัสถามว่า ท่านอาจารย์จบจากมหาวิทยาลัยตกศิลาใช่ไหม รู้ไหมว่าขโมยขึ้นบ้าน บัณฑิตก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระราชายิ่งมั่นพระทัยว่าคาถาขลัง จึงรับสั่งให้บัณฑิตหนุ่มใหญ่สอนคาถาให้ บัณฑิตก็สอนและสั่งเหมือนที่อาจารย์สั่งตนมาว่าให้ท่องดังๆทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ ในเวลาต่อมาเสนาบดีก็คิดว่าจะปรงพระชนพระราชา เพื่อจะตั้งตนเป็นพระราชาเสียเอง จึงคบคิดกับกาลบกบอกกาลบกว่าถ้าพระราชาเสด็จมาให้ปรงพระมัสสุและพระเกศา ก็ให้เชือดพระสอเลยนะ จงลับมีดให้คมชนิดที่เชือดทีเดียวให้สิ้นพระชนทันที แล้วจะตั้งให้เป็นกลบกเป็นเสนาบดีแทนตน กลบกก็รับคำ ครั้นถึงวันที่พระราชาเสด็จมาให้ปรงพระมัสสุ และพระเกศา พระมัสสุแปลว่าอะไรครับนักเรียนรูปที่นั่งหลังสุดถาม ใครไม่ทราบว่าพระมัสสุแปลว่าอะไร ไหนยกมือซิ ใครที่ทราบแล้วไม่ต้องยก เมื่อไม่มีรูปใด ยกมือพระมหาบุญจึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้นพระบัวขาบช่วยตอบสิว่าแปลว่าอะไร แปลว่าขนหน้าแข้งครับ หากเป็นภิกษุรูปอื่นตอบก็คงมีเสียงหัวเราะ คิกคักจากเพื่อนร่วมชั้น แต่เพราะเป็นพระบัวขาบทุกรูปจึงเงียบด้วยยึดมงคลสูตรข้อที่ว่าอเสวนาจะพลานัง ถูกหรือเปล่าไหนใครว่าถูกยกมือขึ้น ไม่มีรูปใดยกมือ พระชนวนช่วยตอบหน่อยสิ แปลว่าหนวดครับ ถูกต้องเอาละ ทีนี้ผมจะเล่าต่อ เมื่อพระราชาเสด็จมา กาลบกก็ทูลให้บรรทมรออยู่ที่พระเก้าอี้ ตัวเขาก็เร่งลับมีดเป็นการใหญ่ กะว่าจะใช้คมกริบชนิดที่เชือดครั้งเดียวสิ้นพระชนเลย พระราชาบรรทมหลับไปครู่หนึ่ง ครั้นตื่นบรรทมก็ทรงนึกถึงคาถาที่อาจารย์ให้ไว้ จึงทรงท่องด้วยพระสุรเสียงที่ค่อนข้างดังว่าคเตสิคเตสิกิ่งกรณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ กาลบกได้ยินก็มือไม้สั่น คิดว่าพระราชาทรงทราบแผนการ ที่เสนาบดีเตรียมไว้ จึงเข้ามากราบที่พระบาทของพระราชา ทูลขอพระราชทานอภัยโทษ พระราชาผู้ชาญฉลาด พอจะทรงทราบเรื่องราวจึงรับสั่งด้วยพระสุรเสียงเฉียบขาดว่า จงเล่าความจริงมาให้หมด หากโกหกเราจะตัดศีรษะเจ้า กาลบกจึงกราบทูลความจริงให้ทรงทราบทุกประการ พระราชาจึงรับสั่งห้ามไม่ให้บอกเสนาบดี แล้วให้กาลบกทำหน้าที่ของตนตามปกติ กาลบกก็จัดการปรงพระมัสสุด้วยมืออันสั่นเทา อาชีพกาลบกที่เคยทำอย่างชำนิชำนาญ บัดนี้กลับมีความรู้สึกว่าเป็นงานที่ยากที่สุด จึงใช้เวลานานกว่าจะแล้วเสร็จ หลังจากนั้นพระราชาก็มีรับสั่งให้ประหารชีวิตเสนาบดี และทรงแต่งตั้งอาจารย์คือบัณฑิตหนุ่มเป็นเสนาบดีแทน ซึ่งเสนาบดีผู้นี้แหละที่เกิดมาเป็นพระจุลปันธกะ แล้วเสนาบดีผู้นี้ทำกรรมอะไรไว้ครับจึงได้เกิดมาปัญญาทึบ พระสมเกียรติถาม พระพุทธองค์ตรัสว่าเพราะในชาติก่อนๆเสนาบดีเคยล้อเลียนเพื่อนที่เขาปัญญาทึบ ทำให้เขาอับอายตัวเองก็เลยต้องรับกรรม โปรดจำไว้เลยว่าการที่ท่านล้อเลียนผู้อื่นเท่ากับท่านกำลังทำกรรม เมื่อท่านทำกรรมกรรมก็จะตามสนองท่าน เช่นกรณีของพระจุลปันธกะที่ผมเล่ามา ท่านตั้งใจจะสอนพระบัวขาบทางอ้อม หากภิกษุรูปนั้นกลับไม่ใส่ใจ พระมหาบุญลืมที่สมภารของท่านสอนไว้ว่า คนดื้ออย่าสอนเพราะจะเสียเวลาเปล่า เรื่องกรรมนี้สำคัญมากนะครับอาจารย์ ผมน่าเชื่อกรรมว่ามีจริง แต่บางคนไม่เชื่อ พระขจรพูดขึ้น สำคัญมากเชียวละในอรรถกถานั้นว่า ด้วยเรื่องศรัทธาสี่นั้น จะเห็นว่าเป็นเรื่องของกรรมเสียสามข้อศรัทธาสี่มีอะไรบ้าง อาจารย์ตั้งคำถามลูกศิษย์ทุกรูปนั่งนิ่งเพราะไม่ทราบ อาจารย์จึงต้องอธิบายขยายความว่า ศรัทธาในที่นี้หมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ซึ่งมีสี่ประการดังต่อไปนี้ ท่านเขียนลงบนกระดานดำพร้อมคำอ่าน หนึ่ง กรรมศรัทธา สอง วิปากศรัทธา สาม กรรมสกตาศรัทธา สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา ท่านอาจารย์ครับศรัทธากับศรัทธา ต่างกันอย่างไรครับ ผมหมายถึงที่เขียนด้วยสอศาลา กับที่เขียนด้วยสอเสือ พระบุญชูถาม ต่างกันตรงคำแรกของภาษาสันสกฤต ส่วนคำหลังเป็นภาษาบาลี ส่วนความหมายนั้นเหมือนกัน ในภาษาไทยเรามีคำภาษาบาลีและคำภาษาสันสกฤตอยู่ปะปนอยู่ เราจึงเขียนทั้งสองแบบ พระมหาบุญตอบ ผมอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายความหมายของศรัทธาสี่ที่เขียนบนกระดานดำครับ พระบุญสร้างเสนอ ตกลงผมจะอธิบายให้ฟัง กรรมศรัทธาหมายถึงเชื่อกรรม เชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยเจตนา จงใจทำทั้งที่รู้ ย่อมเป็นกรรม คือเป็นความดีความชั่วมีขึ้นในตน เป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดีผลร้าย สืบเนื่องต่อไปกระทั่งทำไม่ว่างเปล่า และเชื่อว่าผลที่ต้องการจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำ ไม่ใช่ด้วยอ้อนวอนหรือนอนคอยโชคเป็นต้น ตรงกับพระบาลีว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตยิตวากัมมังกโรติ กายเยนะวาจายะ มนสา ใช่ไหมครับ พระชนวนถามด้วยเสียงที่ไม่ติดอ่างเลยสักนิด ถูกแล้ว ท่านชนวนเก่งนี่นา ผมขอชมเชยว่าท่านเก่งมาก ไหนลองแปลสิ พอถูกชมอาการของโรคติดอ่างก็กลับกำเริบ พระหนุ่มตอบว่า ดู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 ก่อนภิกษุภิภิกษุทั้งหลาย ท่านชนวน พระอาจารย์เรียกชื่อพระลูกศิษย์ ครับผม พระลูกศิษย์ขานรับ ท่านปฏิบัติกรรมฐานบ้างหรือเปล่า ผผมปฏิบัติทุกวันครับ ความจริงท่านทำตามที่พระอุปัชฌาย์แนะนำตั้งแต่วันแรก มีขัดห้องสุขา สวดพาหุงมหากา และปฏิบัติกรรมฐาน แต่ถ้าบอกไปทั้งหมดก็เกรงจะถูกเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะเยาะ โดยเฉพาะพระบัวขาบ จึงตอบไปเท่าที่ท่านถาม ดีแล้ว งั้นก็ตั้งกำหนดสติ ไม่ติดอ่างหนอ ไม่ติดอ่างหนอ แล้วจึงค่อยตอบ พระหนุ่มทำตาม ประเดี๋ยวหนึ่งก็ตอบอย่างคล่องแคล่วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลตั้งใจแล้วหรือคิดแล้วย่อมกระทำกรรมทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ดีมาก ต่อไปผมจะได้อธิบายข้อสอง วิปากศรัทธาซึ่งหมายถึงเชื่อวิบาก เชื่อผลของกรรม เพราะวิบากแปลว่าผล เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผล และผลต้องมีเหตุ ผลดีเกิดจากกรรมดีผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว ต่อไปข้อสามกรรมัสกตาศรัทธาหมายถึงเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน เชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของการกระทำของตนจะต้องรับผิดชอบเสวยวิบากเป็นไปตามกรรมของตน ส่วนข้อสุดท้ายคือตถาคตโพธิศรัทธาหมายถึงเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มั่นใจในองค์พระคาถาว่าทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ทรงพระคุณทั้งเก้าประการตรัสธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดี ทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์คือเราทุกคนนี้ หากฝึกตนด้วยดีก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่าง ศรัทธาสี่อย่างนี้ว่าโดยใจความ แล้วสามข้อต้นย่อมรวมลงในข้อสี่ทั้งหมด หมายความว่าถ้าเราเชื่อข้อที่สี่เพียงข้อเดียวเท่ากับเชื่ออีกสามข้อด้วยใช่ไหมครับ ถูกแล้วอันที่จริงพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอเทวนิยม คือไม่เชื่อในพระเจ้าว่าเป็นผู้สร้าง เป็นผู้บันดาลเหมือนศาสนาเทวนิยมเชื่อกัน เมื่อเป็นดังนี้พระพุทธศาสนาจึงไม่เน้นเรื่องศรัทธา ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ เพราะคำสอนของพระพุทธองค์เป็นสัจธรรม ที่มีอยู่ตามเหตุปัจจัยในธรรมชาติ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร สัจธรรมก็ยังคงเป็นสัจธรรม ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อหรือไม่เชื่อของใคร เอาละ สำหรับวันนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พวกท่านทบทวนสิ่งที่เรียนมาทั้งหมด พรุ่งนี้พบกันใหม่ พระลูกศิษย์พากันกราบพระอาจารย์ เมื่อพระมหาบุญออกจากโบสถ์ไป พระบัวขาบก็แซงทำปากเบี้ยวแล้วก็เดินตุปัดตุเป๋ล้อเลียนพระชนวน ด้วยนึกริษยา ที่พระอาจารย์ชมพระรูปนั้น เพื่อนร่วมชั้นครั้นเห็นพฤติกรรมอันไม่พึงปรารถนาของพระบัวขาบ ต่างพากันคิดในใจว่า คนบ้าอย่าถือคนดื้ออย่าสอนขณะเดินกลับกุฏิที่พัก